PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในรายละเอียดกันนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มา เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ การเอาแนวคิด computational retrosynthesis หรือ CR เนี่ยไปใช้จริง ๆ ในโรงงานไบโอเทค คือดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย เหมือนว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีแล้วนะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่เอาไปใช้แก้ปัญหาจริงได้เลย ตั้งแต่การออกแบบวิธีผลิตสารสำคัญสำคัญ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงการผลิตเยอะๆในโรงงานที่ต้องคุมเข้มตามมาตรฐาน GMP เลย
ใช่ค่ะ ใช่
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจว่า ไอ้เจ้า CR เนี่ยมันมาช่วยเร่งการพัฒนาพวกยา สารเคมีชีวภาพหรือว่าเชื้อเพลิงชีวภาพได้ยังไงบ้าง ลองดูจากตัวอย่างจริงกันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราใช้คอมช่วยออกแบบให้จุลินทรีย์เล็ก ๆ เนี่ย กลายเป็นโรงงานจิ๋วที่สร้างของซับซ้อนมากๆได้
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือการรวมเอาความรู้หลาย ๆ ด้านเข้ามาด้วยกัน ทั้งชีววิทยา เคมี แล้วก็แน่นอนคอมพิวเตอร์ เพื่อแก้ปัญหาที่มันท้าทายจริง ๆ อย่างการผลิตยาบางตัวหรือสารที่มีโครงสร้างซับซ้อนมาก ๆ เนี่ย วิธีเดิม ๆ อาจจะทำได้ยาก หรือไม่ก็ต้นทุนสูงลิ่วเลยค่ะ
ครับผม
แนวคิด retrosynthesis เนี่ยจริง ๆ มันคือการมองย้อนกลับนะคะ จากผลิตภัณฑ์ที่เราอยากได้ กลับไปหาสารตั้งต้นที่มันหาง่ายกว่า แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละช่วยหาทางช่วยออกแบบเส้นทางชีวภาพที่ดีที่สุด
อ๋อ คือมองจากปลายทางกลับมาต้นทาง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่พวกยาปฏิชีวนะ สารต้านมะเร็ง ไปจนถึงพลาสติกชีวภาพ หรือว่าเอทานอลที่เราคุ้นเคยกันดี
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่ชัดๆ ก่อนเลย อย่างยาอาร์เทมิซินิน ยาต้านมาลาเรียตัวสำคัญเนี่ย ผมทราบมาว่าเดิมทีมันสกัดจากพืชได้น้อยแล้วก็แพงมากๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เดิมเราต้องพึ่งต้นกดจุฬาลัมพาอย่างเดียวเลย ซึ่งปริมาณมันก็ไม่แน่นอนแล้วก็แพงด้วยค่ะ
แล้ว CR เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ Computational Resynthesis เนี่ยเข้ามาช่วยตรงที่ว่านักวิจัยเขาใช้คอมพิวเตอร์ไปวิเคราะห์เส้นทางการสร้างสารทั้งหมดในพืชเลยนะคะ เพื่อหาว่าเอนไซม์ตัวไหน โปรตีนตัวไหน มันเป็นเหมือนเครื่องจักรสำคัญที่สร้างสารนี้ขึ้นมา
ครับ
พอเจอแล้วก็ไปหายีนที่คุมคลุมเอนไซม์พวกนั้น แล้วก็นำยีนพวกนั้นล่ะค่ะ ไปตัดต่อใส่ในสิ่งมีชีวิตอื่นที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว อย่างเช่นยีสต์ค่ะ
อ๋อ ใส่ในยีสต์แรนผลลัพธ์นี่น่าจะแบบ ว้าวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลก็คือยีสต์ที่เราดัดแปลงพันธุกรรมแล้วเนี่ย สามารถผลิตสารตั้งต้นที่เรียกว่า artemisinic acid ได้ในปริมาณที่เยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอด้วยในถังหมักใหญ่ ๆ เลย
ครับผม
ซึ่งสารตั้งต้นตัวนี้เอาไปผ่านกระบวนการเคมีง่ายๆ อีกนิดหน่อย ก็กลายเป็นยาอาร์เทมิซินินได้แล้วค่ะ
โหลดขั้นตอน ลดต้นทุนไปเยอะเลย
มากเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ลดต้นทุนนะคะ แต่มันเหมือนพลิกโฉมเลย จากที่ต้องพึ่งพืชที่หายาก มาเป็นการผลิตที่เราควบคุมได้ ขยายสเกลได้ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ นี่คือหัวใจเลยค่ะ เหมือนทำให้คนเข้าถึงยาจำเป็นตัวนี้ได้มากขึ้นจริง ๆ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ ครับ แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลก็คือเรื่องเอทานอลรุ่นที่ 2 ที่ว่ามาแก้ปัญหาการใช้พืชอาหารมาทำเชื้อเพลิง อันนี้ CR เข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเอทานอลรุ่นแรกที่ใช้ข้าวโพดอ้อย ก็มีคนกังวลเยอะนะคะ ว่าจะกระทบความมั่นคงทางอาหารหรือเปล่า
ครับ
CR ก็เลยเข้ามาช่วยพัฒนาเอทานอลรุ่นที่ 2 ที่หันไปใช้วัตถุดิบที่เรียกว่าชีวมวลลิกโนเซลลูโลสิกแทน
โอ้พวกเศษเหลือจากการเกษตรเหรอครับ ฟางข้าวชานอ้อยอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ พวกส่วนที่กินไม่ได้ของพืชเนี่ยแหละค่ะ แต่ความท้าทายก็คือ โครงสร้างของพวกนี้มันแข็งแรง ย่อยยากกว่าพวกแป้งหรือน้ำตาลเยอะเลย CR ก็เลยถูกเอามาใช้ช่วยออกแบบวิถีเมตาบอลิซึมใหม่ๆในจุลินทรีย์ หรือไม่ก็ปรับปรุงสายพันธุ์เดิมอย่างยีสต์หรือแบคทีเรียบางชนิดให้มันเก่งขึ้น
เก่งขึ้นในแง่ไหนครับ
เก่งในการสร้างแล้วก็หลั่งเอนไซม์ที่จำเป็นนะคะ เพื่อไปย่อยโครงสร้างแข็งๆ พวกเซลลูโลส เฮมิเซลลูโลส ลิกนิน ให้มันแตกออกมาเป็นน้ำตาลอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็หมักน้ำตาลนั้นให้เป็นเอทานอลได้ดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้เราผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพที่ยั่งยืนขึ้นจริง ๆ ไม่ต้องไปแย่งข้าวโพดแย่งอ้อยกับคนกินแล้วค่ะ
ฟังดูเหมือนคอมพิวเตอร์นี่เก่งจังเลยนะครับ ออกแบบได้หมดแต่ในโลกจริง ๆ มันคงไม่ได้จบแค่ในคอมใช่ไหมครับ พอออกแบบเสร็จแล้วกระบวนการต่อจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
แน่นอนค่ะ ไม่จบแค่นั้นแน่ ๆ ค่ะ การออกแบบในคอมพิวเตอร์นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ เฉยๆ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า วงจรออกแบบสร้างทดสอบเรียนรู้ค่ะ
ออกแบบสร้างทดสอบเรียนรู้
ใช่ค่ะ Design Build Test Learn Cycle คือพอออกแบบเสร็จก็ต้องออกไปสร้างจริงในแลบคือไปดัดแปลงพันธุกรรมจุลินทรีย์จริง ๆ ตามแบบนั้นเลย แล้วก็เอาไปทดสอบค่ะ เลี้ยงดูวัดผลผลิตจริง ๆ ว่ามันได้ผลเหมือนที่คำนวณไว้ในคอมหรือเปล่า
ครับผม
ค่ะ ข้อมูลที่ได้จากการทดลองจริงนี่แหละค่ะ ทั้งอัตราการโต ปริมาณสารที่ได้ หรือแม้แต่ข้อมูลลึกๆ ระดับโมเลกุลที่เราเรียกว่า omics ทั้งหลายเนี่ย
Omics
ค่ะ
พวก Genomics Proteomics อะไรพวกนั้นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ Genomics Proteomics Metabolomics ข้อมูลพวกนี้จะถูกป้อนกลับไปเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงแบบจำลองในคอมพิวเตอร์ให้แม่นขึ้นไปอีก เป็นวงจรปรับปรุงไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เป็นกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆ ปรับไปเรื่อยๆใช่นะครับ แล้วพอจะขยายสเกลจากแลบเล็กๆ ไปสู่ระดับอุตสาหกรรมจริงๆแหละครับ มีความท้าทายอะไรอีกบ้างครับ
โอ้โห อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ความท้าทายมีหลายด้านเลย เรื่องแรกเลยคือการขยายขนาดหรือ scale up นี่แหละค่ะ
ครับ
คือสิ่งที่ทำได้ดีในขวดแก้วเล็ก ๆ หรือถังหมักไม่กี่ลิตร พอเอาไปทำในถังหมักอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ เป็นหมื่นเป็นแสนลิตรเนี่ย ปัญหามันอาจจะต่างออกไปเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นการกวนให้เข้ากันทั่วถึงไหม การส่งออกซิเจน เพียงพอหรือเปล่า หรือการควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ทั่วทั้งถังใหญ่ ๆ เนี่ย มันยากกว่าเยอะค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนจากเชื้ออื่นๆ ก็สูงขึ้นด้วย
อืม จริงด้วยครับ
นอกจากนั้นนะคะยังมีเรื่องกฎระเบียบมาตรฐานที่เข้มงวดมากๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นยาหรือสารที่ใช้ในคนเนี่ยต้องผ่าน GMP
GMP นี้คือมาตรฐานการผลิตที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นมาตรฐานสากลเลย เพื่อรับประกันคุณภาพ ความปลอดภัย ทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบกระบวนการผลิต Quality by Design QBD การควบคุมการเปลี่ยนแปลง Change Control ไปจนถึงความถูกต้องของข้อมูล Data Integrity ต้องเป๊ะหมดเลยค่ะ
โอ้โห ละเอียดมาก
ยังไม่หมดค่ะ ยังมีเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรือ IP อีก
อ๋อ สิทธิบัตร
ใช่ค่ะ การที่เราออกแบบเส้นทางใหม่ หรือสร้างจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้เนี่ย มันเป็นการลงทุนวิจัยเยอะมาก ก็ต้องมีการจัดการเรื่องสิทธิบัตรให้ดี เพื่อปกป้องสิ่งที่เราคิดค้นขึ้นมาค่ะ
ฟังดูแล้วนี่มันครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจริง ๆ นะครับ สรุปได้เลยว่า computational retrosynthesis นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ กำลังจะมาเปลี่ยนหรือกำลังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมไบโอเทคไปเยอะเลยนะครับ ช่วยให้เราออกแบบผลิตสารสำคัญสำคัญตั้งแต่ยาไปจนถึงพลังงานได้แบบมีประสิทธิภาพแม่นยำแล้วก็ยั่งยืนขึ้นจริง ๆ เป็นการเอาโลกดิจิทัลมารวมกับโลกชีวภาพได้น่าทึ่งมากครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ก็อยากจะย้ำนะคะว่าความสำเร็จสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การออกแบบในคอมพิวเตอร์ที่ฉลาดอย่างเดียว แต่มันต้องอาศัยการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำ การจัดการความเสี่ยงในกระบวนการผลิตที่ดี แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือการทำตามกฎตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย มีคุณภาพจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ชัดเจนมากครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามชวนให้เราคิดตามกันต่อนะคะว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีความสามารถในการออกแบบสิ่งมีชีวิตให้ทำงานตามที่เราต้องการได้ละเอียดซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเครื่องมืออย่าง CRISPR แบบนี้ ขอบเขตแล้วก็ศักยภาพในอนาคตของเทคโนโลยีชีวสังเคราะห์แบบเนี้ยมันจะพาเราไปถึงจุดไหนได้อีกบ้าง แล้วเราควรจะนำทางมันไปในทิศทางไหนดีคะ